คำเตือน คลิปนี้ไม่มีการไกด์จุดเป็นแค่มือใหม่เล่นตามเนื้อเรื่องเท่านั้น ส่วนถ้ามีการแปลซับผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีการเล่นผิดพลาดหรือขัดข้องใจผู้เล่นคนอื่นก็ต้องขอโทษด้วย แค่ดูเอาสนุกกับการเล่นเนื้อเรื่องก็พอครับ
โอเคมาแล้ว ไหนถึงไหนกันแล้วสิดูหน่อย สไลด์ไปละไม่รออะไรเลย <laughs> ไม่รอเนื้อเรื่องเลยสไลด์ไปละอุ๊ยติดติดติด ไปต่อไปต่อไปต่อ บินโอ้โหมันมีเป็นช่องนี้เลยเหรอวะ โอ้โห ไหนดูสิ โอ้ยมันเหมือนแบบอะไรวะ ถ้ำเมฆ อู้ทำไมภาพทำไมเมฆเปลี่ยนสี บินต่อกันบินต่อกันโอ้ต้องไปจุดนู้นต่อ โอเค โอ้โหมีวัดด้วยเฮ้ย โอ้โหตัวอะไรอะโอ้ย ตัวโคตรใหญ่ โอ้ย นี่ ต้องไปทางนี้ใช่ไหม โอเคโอเคไปถึงนู่นไปถึงนู่น บินไปก่อน ถ้าไอ้มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะบินแบบเนี้ย อะไรแบบในถ้ำอ่ะเหมือนในถ้ำเมฆอะ มันอยู่น่ากลัวเหมือนกันนะ เฮ้ย มันมีถ้ำด้วยเดี๋ยวเข้ามาดูถ้ำก่อนเข้ามาดูถ้ำก่อนโอ้ติดติด ไหน เข้าดูสิ เข้า ไม่ได้แฮะ ไปต่อเลย อ๋อ ไปต่อทางนู้นไง มันต้องลงโดดลงอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่ไงจุด save เฮ้ยนานๆทีเจอจุด save เนี่ย ไปเลยไปเลยโอ้โหลมพัดแรงลมพัดแรงมาก ลมพัดแรงมาก โอ้โหโอ้โหลมโอ้โห ลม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  โอ้โหมันแบบ มันน้ำวนแต่ไม่ใช่น้ำวนนะมันเป็นเมฆวนเออ โอ้โหเราต้องลงเมฆไป โอ้โห เราก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยมันยังไม่เปิดทีหรือเปล่า น่าจะหาจุด save ไม่เจอ ไปต่อ เราจะโดดลงเมฆวนละ โอเคโอเค โดด โอ้โห หมุนหมุนหมุน เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว โอ้โห โอ้มือ โอ้อะไรโผล่มาด้วยไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันตัวใหญ่ใหญ่นะ โอ้โหตกมาจากฟ้าอีกแล้ว บินไปเลย อ๋อคาสิ นี่โดนขัดโอ้ยหมุนดิ้ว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 ทำไมเราหมุนอย่างนั้นโอ้ยโอ้ลงน้ำด้วย เออ ไปเก็บเด็กแสงก่อน เราไปเก็บปีก เรียบร้อยได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง โอเค เป็นต่อไปเลย เราต้องไปปราสาทรกร้างนั่นเดี๋ยว เผาเห็ดกันเลย อุ้ยอู้ตัวอะไรวะ มันมาชนเรา มันไม่ให้เราเผา โอ้ใจเย็นพี่ไปเผาก็ได้วะ โอ้หนักนะ จุดไฟกันเพิ่มพลัง โอเค นี่เจอสปิดแรกละ โอเค ไปเลยสปิดจะนำทางเราไปเอง โอเคโอเค โอ้ยมีพวกตัวอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเลยอู้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นจะไม่ชนใจเย็นกัน ไหน โอเค ได้ละ สปิริตคนแรกที่มาช่วยด่านนี้ ดูสิเราจะได้ท่าอะไรมาตอบแทน โอ้ ถล่มถล่มทำถล่ม ไม่ได้ทำวัดถล่ม โอ้ถ้ากลัว กดตกใส่หัว โอเคช่วยได้แล้ว บินไปรอเราเลยสปิริต โอเค นี่ <laughs> ได้เทียนพร้อมกัน2อันด้วย ไหนต่อนี่แถวนี้แถวนี้ โอ้โห เมืองนี้มันจมของทรายหมดแล้ว โอ้โห เก็บไฟ คนเฝ้าประตูก็จมของทรายไปด้วย โอเคเข้าไปแล้ว โอ้ เดี๋ยว สไลด์เข้าไปกัน เจออีกตัวแล้วเซเบริตเอ้ยมีบากระเบนด้วย เรืองแสง มาเลยสปิริตตัวที่สอง เอ้ยเสียง โอเคเฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะตัว โอ้ยโอ้ใจเย็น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 อย่าเพิ่งกินเราอย่าเพิ่งกินเรา โอ้ยดูตัวมันดิ โอ้ยใจเย็นครับลูกพี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปต่อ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  ไปต่อครับ โอเค บินไปเลย โอเค เก็บ ไปต่อไปต่อ มันกลับมาแล้ว ใช่มันกลับมาแล้ว โอ้ เก็บไป โอเค นี้เราเข้านี้ก่อน โอ้ยดูตัวมันดิ กลัว ถ้าเราโดนเป็นยังไงวะเนี่ย โอเค วนกลับมาเว้ย รีบไปรีบไปก่อนรีบไปก่อน น่ากลัว แบบนี้น่ากลัว โอ้โห นี่มาถึงนี่แล้ว โอ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็น โอ้ยรอดไปรอดไปรอดไป โอเค อ๋อเราได้ท่ายืนมาเว้ย ท่ายืนนิ่ง แหม ไปเลยสำหรับอีกตัวหนึ่ง โอเค ได้เทียนมาแล้ว ไปต่อ โอ้ปีกปีกปีกเก็บเก็บเก็บ เรียบร้อย โอ เคไปต่อ สไลด์ไปเลย เฮ้ย เห็นแสงสีฟ้า อย่าบอกนะมันมีอีกอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปทางนู้นก่อน โอ้ไอ ฝูงชนเนี่ยจะเรียกมันดูว่าตัวอะไรดีวะเนี่ย ไอปู ปูมันชนนี่หว่า โอ้ยเราซ่อม เอาวะ นี่ทำอะไร โอ้โหดีดเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจน่าเล่น โอ้ยเดี๋ยวไปเก็บปีกก่อน หวังว่าคงไม่เจอเราไอ้แมลง โอ้ย โอเคไม่เห็นไม่เห็น ไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ว โอ้ยโอ้ย แล้วมีหลายตัวด้วยเมื่อกี้มีไฟหลายไฟส่องอยู่มีหลายตัวแน่ๆหลายตัวแน่ๆ นี่มีตัว ไปก่อนไปก่อน อย่าหันกลับมานะอย่าหันกลับมานะโอ้ยโอ้ยบิน ใจเย็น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  ใจเย็นครับ โอ้ย หวาดเสียวเว้ย น่ากลัว น่ากลัวมาก ไปแล้วบอกเลย บิน แล้วบินอย่างนี้ โอ้ยเก็บปีก ลงก่อนลงก่อน โอเค โอ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อนใจเย็น ก่อนลงก่อนก่อน ออกมาแล้วนะไม่กลับมานะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ โชว์สปิริตอีกคน นะทำไมผมเชื่อแล้วอ๋อเนี่ยมาละ โอ้ยรีบไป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  โอเคโอเค ไปเลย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 เดี๋ยวมันตามมาเจอเดี๋ยวมันตามมาเจอ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเก็บ ไฟอ่ะ ขออนุญาตเก็บไฟอ่ะ โอเค มา รอแล้วเรามารอแล้ว เอาเลยเข้าสิงเลย นี่ อ๋อทำไมมัน เส้นมันกลับอ๋อ มาละ ช่วย นี่เลย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หลบหลบมันจะไม่กินเราใช่ไหมมันจะไม่กินเราหลัง cutscene ใช่ไหม มันจะไม่กินเราใช่ไหม คือท่าโอ้ยท่ากังวล โอเค ไปเลยคนที่สาม ใช่หรือเปล่าวะ หนึ่งสอง สามสี่นู่นคนที่สี่เออ จำผิดผิดถูกถูกอะ โอเค ทีนี้ เราก็ ไปฝั่งนู้นค่อยๆเลาะขอบหินไป โอ้ยโอ้ย ถ้าไม่หันกลับมาแล้วไม่เจอเลยเนี่ย เดี๋ยวเพิ่มไปขึ้นไปดิ โอเค เรียบร้อย ได้มาแล้วไปบินไปเอ๊ะ มันส่งไปทางนู้นขออ้อมกันไม่อยากไปทางนู้นกันมัน มีแมงนี่อยู่ นี่เก็บไฟก่อนเลย คนอื่นเขาเรียกอะไรไม่รู้นะไอตัวเล็กยื้อเนี่ย อยู่ไม่น่าเข้าใกล้เลย เราขอไปเลยเราขอไปเลย รีบไปรีบไปรีบไปดีกว่า โอเค ไปเก็บนี่เลย ไม่สนละ สนไฟแล้วเว้ย รีบก่อนเราต้องรีบจังหวะเร่งรีบ โอเคมาแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้วเว้ย ไม่อยากอยู่แล้วเว้ย โอ้ย น่ากลัวน่ากลัว โอ้ย โอ้โห โอ้ทำไมมันล้างขนาดนี้ เอออย่างน้อยเราก็มีเพื่อนดีเว้ย เอาไปไหนละหายไปละ เอาเพื่อนหาย ไปบินไปเลยแล้วเราบินไปทางไหนเอ่ย เฮ้ยอย่างน้อยเราก็มีที่เติมไฟแล้ว นี่ บินไปก่อนเลย ไม่อยากลงน้ำ โอเค เรียบร้อย โอ้ย มาช่วยสปิริตอีกคนเฮ้ยคราวนี้ช่วยได้เยอะเว้ย ต้องปีนไปทีละขั้นอีก ไปไปค่อยๆปีนไป ลงไปดินี่ไง เริ่มสูงแล้วเนี่ย ไปสูงกันแล้วเนี่ยเราเนี่ย โอ้โหถึงนู่นเลย ทำไมเห็ด นี่ไงไปได้สักที นี่เราได้เทียนเพิ่มแล้วอีกอันหนึ่ง โอเค ไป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 ขึ้นไปให้สุดให้ถึงยอดเลย โอ้โหถึงยอดจริงเนี่ยโอ้ถึงยอด มันให้ถึงยอดจริงเว้ย ไป ขึ้นอีกขึ้นขึ้น โอเค มาแล้ว ไหนดูซิมีอะไรขึ้นอีก โอ้ เขาดูเขาสองทางแล้วรู้สึกว่า โอ้ ไอ้ท่าบอกแต่เหรอหรือว่าท่าส่อง ไหน อ่ะค้างเหรอหรือว่าอะไร อ๋อไม่ใช่ นี่โอ้ยมีคนมาอันนี้ให้เราด้วยนี่ เออ เฮ้ย เฮ้ยเพลงคุ้นๆเพลงคุ้นๆ โอเคมาต่อ เปิดประตูไปเลย อ่ะ จุดไฟแล้ว อ๋อนี่ไงมันช้าหน่อยช้าหน่อย โอ้ นี่ ซีนเลยเฮ้ย มันตาม โอ้ยอีกกิ้งกือมันตาม โอ้ยจะเล่นกิ้งกือแต่ตะขาบทีเนี่ย รีบไปดิ ไปเลย รีบเดินไปดิ เมื่อไหร่ครับมันจะถึงตัวเราแล้วนะ มันจะถึงตัวเราแล้วนะไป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 รีบไปรีบโอเควิ่งเลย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  ใจเย็นครับลูกพี่อย่า เพิ่ง มาถึงเรา โอเคปิดประตูเอ้ยปิดประตูโล่งอกเลย โอ้ย เราถึงแท่นแล้วเรามาถึงแท่นละ บินไปเลยครับ นี่ มี ปีกรอเราอยู่ เรียบร้อย อันนี้สปิริตที่มารอเราใช่ไหมเนี่ย โอ้นี่ พอไทยบูชา เรียบร้อย มา เดี๋ยวคัสซีนเราจะต้องปลุกท่านผู้เฒ่ากันละ มาเลย ข้ามาแล้ว และข้าจะปกป้องดินแดนแห่งนี้ จากพวกศัตรูทั้งหลาย แต่ข้าไม่มีแรงเลย เจ้าจะให้ข้าเหรอ ฮะ นี่มัน โอ้ ข้าขอบคุณเจ้าทีนี้ข้าจะปกป้องประตูแห่งนี้ได้แล้ว นี่ มาแล้ว เหลืออีกด่านเดียวเราจะเปิดประตูได้แล้ว มา ห้าละเหลืออีกด่านเดียว ด่านที่6โอ้ย ใครมันรัว โอ้โหมันบ๊ายบายแล้ว โอ้